ไปดูเลย นี่ก็จะมาแนะนำเกม Minecraft กันนะ โอเค เดี๋ยวรอก่อนนะ โอเคมาแล้ว ก็ ส่วน Minecraft ภาคนี้นะเอ้ย Minecraft ภาคนี้ก็จะเป็นเวอร์ชัน 0.11.1 ก็จะมี อะไรใหม่ขึ้นมาแล้วก็ ภาษานี้อ้าว อันนั้นก็น่าจะไม่มีนะ นี่ก็จะ เป็น multiplayer ก็ว่านี้ก็พิเศษคือตรงนี้เลย อันนี้อันว่าจะเปลี่ยนไม่ได้ custom คือ ต้องคือ skin ของตัวเองนะอ้าว skin ของตัวเองเราก็ นี่ก็สามารถเลือกตัวได้เลย นี่เลือกตัวได้สมัยสองสอง ก็จะเลือกเป็นอันนี้แล้วกันนะ ถ้ากดออกอย่ากด แล้วก็ อันนี้ก็ ปรับอะไรประมาณนั้นนะโอเค แล้วก็ นี่ก็ คือ หลายคนอาจจะรู้แล้วภาคนี้ก็มีอะไรแปลกใหม่คือ อันนี้น่าจะมีกันอยู่แล้วนะนี่ใส่พีเล่นกับชาวคนอื่นเขา นี่สมมติว่า สมมติว่าสร้างบ้านอะไรกันเสร็จแล้วใช่ไหม สมมติสร้างบ้านอะไรเสร็จแล้วปุ๊บคราวนี้ สมมติว่าสร้างบ้านเสร็จแล้วก็ แบบอยากจะเล่นเป็น survival ว่ะก็ กดออกได้เลย กดออกปุ๊บเข้าไปตรงนี้ ก็เปลี่ยนได้ อันนี้คือ away day แปลว่ามันไม่ว่า เข้ามา survival นะ ก็ไปปุ๊บนี่เห็นไหม ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นแบบนี้ ก็จะไม่เห็นเนี่ยอย่างเงี้ยตีอย่างเดียว คือแบบไม่นะ แต่โอเคก็ ไป ในส่วนของเรื่องการเปิดให้เล่นกับคนอื่นก็ สมมติว่า พอคุณต้องมา มันยังไม่ได้เปิดเซิร์ฟใช่ไหม ก็กดซื้ออันนี้คือปิดโหมดซอมบี้นะ ปิดโหมดซอมบี้เนี่ยอันนี้ปิดโหมดซอมบี้อันนี้คือ ปิดอันนี้คือเปิดโอเค ก็ สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ